ได้ 8,000 นะคะ แล้วก็มีร่วมกันในหมู่บ้านได้ 10,533 บาท ก็คือเป็นผ้าป่าใช่ไหมนี่ ค่ะ เป็นผ้าป่ามา พอมาปี 51 อีกค่ะ ได้อีก 8,000 เป็น 16,000 แล้วใช่ไหมคะ ที่สูญหายไม่ได้นะคะ คือก้อน 8,000 8,000 แล้วก็มาปี 52 นะคะ ปี 52 ได้มาอีก 8,000 83 ก็เป็น 24 เพราะฉะนั้นกองทุนแม่ของเราจะมียอดกลมๆ อยู่ 24,000 นะคะ 24,000 นะคะ ก็ไม่สูญหายมาเรื่อยๆ นะคะ รวมดอกผลจนถึงปี 52 ได้ 29,452 บาทนะคะ ผู้ช่วยสมควรนะคะ ได้บันทึกไว้นะคะ อันนี้ลายมือนะคะ แล้วก็ได้มา พอมาปี 62 อีกนะคะ ได้มาเพิ่มกองทุนแม่ได้เป็น 52,000 แสดงว่าคณะกรรมการชุดเดิมหมุนเงินเป็นนะคะเนี่ย จาก 24,000 ได้มาเป็น 52,500 บาท เหลือเท่าไหร่บัดนี้ เอา จาก 52,000 บวกดู ลบดู <laughs> นะคะ เป็นเหลือเท่าไหร่ มันจะมากกว่านี้อยู่หรอก แต่ว่าในนี้เห็นมีอยู่ 30 ท่าน พี่บุญดอนโพสีก็เป็นนะเนี่ย มีชื่ออยู่นะ รู้จักไหม ไม่รู้นะคะ พ่อแหยมคนยงก็เสียชีวิต พ่อทองสุขเสียชีวิต สงวนทุนธรรม แม่ว่า พ่อคำหมุน พ่อหวัน พ่อแดง พ่อเอ็นดู พ่ออรุณ พ่ออรุณก็เป็นนะ รู้หรือเปล่าคะว่าตัวเองเป็น ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะได้รู้นะคะ คุณสุพันธ์ คุณมีก็เป็นนะพี่ พี่เป็นสมาชิก รู้หรือเปล่าคะ ไม่รู้นะคะ เราต้องรู้นะคะ พี่ชาคริต ลีช่วงนะคะ คำบางประดิษฐ์ชัยประเทศ เตือนใจ เตือนใจก็เป็นนะคะ เป็นสมาชิกรู้หรือเปล่านะคะ แล้วก็อาจักรีอุดมลาภ บัวเงินเหมาะราศีนะคะ สมาชิกกองทุนนะคะ คุณตุ่นคำนนท์ ทองสาปทุมทรายวรวุฒิกัลยา มีชัยผากุล เฟื่องบุตรกุล อุบลรักษาภักดี สมหวังคำปัง สมควร แล้วก็จิตวัฒน์อินดา ไอ้ปัจจุบันนี้นะคะ เงินก้อนนี้ ตอนนี้เมื่อวันที่ 25 อบต. อุบลเอามาคืน 13,000 บาท 13,000 บาทเช่นกันนะคะ ตอนนี้เป็นเงินสดอยู่ในมือนี่แหละค่ะ เป็น 26,000 และเหลือกับอบต. อุบลอีก 13,000 นะคะ 13,000 เพิ่นก็รับแล้วล่ะว่าเพิ่นรับผิดชอบนะคะ เพราะว่ามีคนหยิบยืมไปยังไม่สอบ ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าเงินอยู่ตรงนั้นเคยถามผู้ช่วยกำนันว่าเงินที่ต่อยอดมาเป็นเงินผ้าป่าที่ชาวบ้านเราให้ในหมู่บ้านแต่ปีนี้ไม่ได้ใช่ไหมพ่อผู้ใหญ่
ครับ
ปีนี้ไม่ได้มอบคืน แต่ปีก่อนๆ มอบคืนนะคะ